สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเถ่างอผู้หากินหมานะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายอยู่ที่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเถ่างอผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับอยู่ถนนเส้น อำเภอบรบืออำเภอนาเชือกนะครับพี่น้องติดถนนเข้ามาในถนนประมาณสองกิโลเมตรครับผมอ่ามีทั้งวัวทั้งควายนะครับพี่น้อง อ่าก็เรื่องพี่น้องฝาก อ่าขุมวัวนะครับพี่น้องก็ขอบคุณขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่สั่งจองขุมวัวนะครับราคาเกษตรกรนะครับไซส์ S สามร้อยเก้าสิบ M อ่าสี่ร้อยห้าสิบ L ห้าร้อยห้าสิบครับเมื่อกี้ก็มาส่งคนอยู่ในสนามพี่น้องโทรสั่งในสนามเลยกันขันมาส่งในสนามนี่ก็บ่ได้จ่ายค่าส่งพี่น้องจากอ่าสี่ร้อยห้าสิบก็สิเหลือสี่ร้อยจากห้าร้อยห้าสิบก็เหลือห้าร้อยพี่น้องนี่เอาราคาถูกๆครับราคาเกษตรกรสามร้อยเก้าสิบก็สิเหลือสามร้อยห้าสิบครับ อ่ะบ่เสียเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปสำรวจอัปเดตราคาวัวควาย ที่ถือสิแพงเป็นยังไงพี่น้องช่วงนี้ พี่น้องอยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แหละครับพี่น้อง ว่าเขาบ่ทั้งหลายนะครับปกติหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง เออนี่เห็นผูรอแล้วครับพี่น้อง ผูรอของไผเนาะครับตัวนี้ <laughs> เจ้าของมันไปอยู่ไสล่ะครับนี่ มาหางัวไปเลี้ยงติแม่ ได้อีกตัวไป บ่ทั้งได้ <laughs> เอาคอยเลือกเอาพี่น้องอ๋อเห็นผูรอตัวหนึ่งครับพี่น้องเห็นผูรอแต่ว่าเจ้าของบ่รู้ว่าไปอยู่ไสนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิกลับมาถามให้นะครับ มีตัวมักไหมแม่ อ๋อพ่อมักงัวผูบ่ เออจะเอาไปขุนดีครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ เอาไปขุนครับพี่น้องนี่พ่อกับเด็กหน่อยครับพี่น้องวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วกับพี่น้องก็สิเขามาหาเลือกงัวนะครับพี่น้อง อ่ะช่วงนี้ราคางัวถือว่า ราคาดีเติบนะครับพี่น้องราคาขึ้น ขึ้นบ้างเล็กน้อยครับพี่น้องขึ้นพอสมควรอ่ะ เพราะว่าหนึ่งงัวเขาน้อยครับพี่น้องแต่ว่าคนหลายกว่างัว เพราะว่าอ่าพ่อค้านายฮ้อยจังซี่ก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องบ่ค่อยมีงัวเข้าสนามกลายเป็นว่างัวที่เข้าสนามเนี่ยราคามันก็เลย ก็เลยขยับขึ้นครับ อ่าเดี๋ยวผมจะย่างไปโซนนี้ละกัน เอาชมราคางัวสาวครับผมโอ้พี่หมูหันสวัสดีครับพี่หมูหันพี่หมูหันสวัสดีครับผม
บ่ได้มาแปด
<laughs> ครับผมเอาพี่น้องนี่โซนงัวงามครับ อ่ากำลังต่อรองราคา นี่ครับพี่น้องราคางัวขึ้นลงนะครับแต่ละตลาดบ่คือกันแล้วก็แต่ละนัดไม่เหมือนกัน ถ้านัดใดที่งัวเขาน้อยแต่ว่าคนซื้อหลายมันก็สิขึ้นตามกลไกตลาดได้อพี่น้องอย่างมื้อนี้ เอางัวบ่หลายครับแต่ว่าคนซื้อหลาย เออกำลังต่อรองราคากันเดี๋ยวสิสอบถามราคาให้ นี่
ไม่ได้อยู่เต้นกินด้วงกินยาดีทั้งเนี่ย
สอบถามได้ครับขายกันไปครับผม
ครับ บอครับ
เป็นเป็นแม่แยกลูกบ่หรือแม่ลูก
บอครับ ผมแม่ลูกทุกตัวครับ
อ๋อเป็นโคแม่ลูกใช้ลูกมันตัว
แม่นี่ลูกแม่ครับแม่นี่ลูกผัว
ลูก อ่าตัวนี้ลูกผู้ตัวนี้ลูกแม่
อืม
ตัวลูกผู้นี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เก้าสามครับเปิดไป
เศร้าสามพี่น้องสองหมื่นสามโอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องมึง
ลูกเมียเก้าเจ็ด
ลูกแม่เศร้าเจ็ด
ครับมองหาเงิน
ลูกแม่สองหมื่นเจ็ด
ส่งที่ร้อยเมตรไปโล
เอ่อสองคมนี่หาหมื่น
ครับ
อ๋อพี่น้องลูกตัวดีแล้วก็แม่มันโค้งสร้างใหญ่นะครับสูงร้อยห้าสิบบวกทุกตัว ป้า
ขาดยาซื้อดอก
ป้าง่วมันขาดน้ำเลี้ยงซื้อได้พี่น้องนี่เอาเป็นง่วจอยซื้อครับ เบิ้งลูกสาวครับ ลูกสาวกับตัวใหญ่พี่น้องสองโคมนี่หาหมื่น ป้าพอซื้อได้พี่น้องตึกตัวละหมื่นสองพันห้าร้อย แม่ลูกผู้ สองหมื่นสามแม่ลูกแม่สองหมื่นเจ็ดพันบาทนี่ครับโคมนี่สองหมื่นเจ็ด เศร้าเจ็ดครับเป็นราคาห้อง สองโคมครับห้าหมื่นครับพี่น้อง โคมละสองหมื่นห้า โอ้พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องแต่ว่าอันอาจจะเป็นงัวเขาเง่าครับพี่น้องเป็นงัวเขาเง่า เอ้โคมลูกปูกับสองหมื่นสามพันบาทครับ โคมนี้สองหมื่นสาม กำลังต่อรองราคาพี่น้องกำลังต่อรองราคากัน เดี๋ยวสิสอบถามราคาไอ้เบอร์โทรให้นะครับ อันนั้นให้ฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าหกห้า
เก้าหกห้า
เก้าสามแปดหก
อันไหนก็
เก้าสามแปดหกครับ
เก้าสามแปดหกเนาะห้อยยังก็
ห้อยสันห้อยสันบอระเบือ
ห้อยสันบอระเบอร์
ครับผม
เออสันกับสันพอกันมาที่นี่ <laughs> สองสันเลยมาที่นี่
ส่งส่งพี่ไรโลครับ
สองพี่ลอยโลพร้อม
ครับผมเมื่อ
อ่าห้อยสันกำลังมาต่อคือกัน <laughs> เออป้ามันเป็นงัวใหญ่เด้อพี่น้องนี่แหละเอาแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่แบบนี้ครับ อ่าได้นี่นี่ขอแบ่งโคมเดียว ยกได้แยกได้ครับ
ไปทำงานรถว่าไงดี
มันนี่งัวเขาปลาไหลห้อยชาติสวัสดีครับผมได้ตัวไหนมาครับ
บ่ได้เทบ่ได้
บ่ได้เด้โอ้
ว่าสิว่าโค้งมันก็บ่ได้โค้งบ่ออกเทียเด้อ
ว่าสิซื้องัวโค้งโอ้ว่าสิซื้อแม่แยกลูกบ่นี่นี่อ๋อนี่นี่ครับผู้ใดแยกลูกไปเราก็สิขายเราสิซื้อห้อยชาติสิเอางัวโค้งไปขุนนะครับเนาะอ่ะนี่ครับเพิ่นกระจอกเพื่อน <laughs> ห้อยชาติสิเอางัวโค้งไปขุนอ่ะ นี่ครับโซนงัวงามครับพี่น้อง โอ้บันนี้งัวงามกับบ่หลายนะครับผม พ่อพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมของไผ่เนาะนี่ไผ่ทองมีบ่ <laughs> อ่ะ ของพ่อพ่อซิดบ่ อ๋อพ่อซิดครับเอ่อบ้านนนแต่ครับนนแต่ท่าสองคอน สาวแดงโบ๊ทจังสี่ห้องเท่าไหร่บ่ สองหมื่นห้าพันบาทอ่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องเป็นแม่สาวแดงโบ๊ทสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับนี่ สองหมื่นห้าครับ โอ้แม่ส่งดีเนาะยืนยืนเฉิดดีครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ดี สูงร้อยสี่สิบสองหมื่นห้าตัวตัวได้อีก ตัวนี้เนาะเอาราคางัวแม่สาวตัวนี้ก็ยืนดี ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบบวก ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ สองหมื่นห้าอ่าพี่น้องสองหมื่นห้า ตัวนี้ก็สองหมื่นห้ายกคู่ก็ห้าหมื่นอ่าแต่ว่าลดลดได้ส่งฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องนี่สองหมื่นห้า ตัวละสองหมื่นห้านะครับพี่น้อง อันนี้รถธรรมชาติเนาะอ่ารถธรรมชาติ อืมสองหมื่นกว่าครับพี่น้องอันนี้คือราคางัวงามนะครับ อ่ะดูรอบๆตัวนะครับ สองหมื่นห้า เป็นราคาร้อง ลดได้ส่งฟรีได้เอาฝากเบอร์นะครับผม
เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผมหอยพัดอ่าท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม บรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง เดี๋ยวโฆษณาตลาดใหม่นะครับตลาดใหม่เดี๋ยวเปิดอ่าตลาดตลาดหน้าเชือกครับพี่น้องตลาดหน้าเชือกจะเปิด นัดแรกครับวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับอยู่ในตรงข้ามกับดูนลำพันธ์นะครับอำเภอนาเชือกครับเป็นเจ้าของตลาดนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นไปเปิดใหม่ อ่าจะเปิดทุกวันอ่าเสาร์กับวันอังคารนะครับนี่พี่น้อง เป็นท่านเป็นสสนะครับสสสัพพัญญูนะครับเป็นเจ้าของสนามนี้แล้วก็จะไปเปิดอีกตลาดหนึ่งครับตลาดใหม่นะครับ พี่น้องสองโคมห้าหมื่นนะพี่น้องเบิ้งสองโคมห้าหมื่นบักใหญ่เลย อ่ากำลังต่อรองราคากัน อ่ะเดี๋ยวมาชมโซนนี้ครับ โอ้ตัวนี้ไฮตัวนี้ไฮตัวนี้ไฮได้พี่น้องอย่างในสนามก็ต้องระมัดระวังไฮนะครับตัวนี้ อ่ะ เอาให้เบียดเอกโต มามีติมาเอกโต อ๋อพ่อมาหางวดสิครับ เกี่ยวเขาแล้วไป แล้วแล้วโอ้นี่แหละครับเกี่ยวเขาแล้วก็หางวดไปเลี้ยง เอาแม่สาวครับแม่สาว อืมแม่สาวตัวนี้หนาดีครับพี่น้องแม่สาวตัวนี้หนาดี ขายกันไปเนอตัวนี้ ขายกันไม่พอตัวนี้
ขายขายขายแล้วครับขายแล้วครับ
ขายขายแล้ว ขายกี่บาทพ่อ
ไอ้อีพ่อเพิ่นให้
ยี่พ่อไปเลี้ยงเตะ
เก้าพันเพิ่นเอาไปเลี้ยง
หมื่นเก้าเตะ
แม่นครับ
หมื่นเก้าพี่น้องอันนี้คือ
ขาดขาดทุนครับขาดทุนขาดทุนอาจารย์
ขาดทุน <laughs> อันนี้คือราคาขายแล้วหมื่นเก้าพี่น้อง นี่ตีพ่อจับเสียกันนี่เตะ
เนี่ยอีพ่อพ่อเนี่ยเพิ่นซื้อขาดทุน
ขาดทุนเอาไปเลี้ยงที่พ่อ เอาเอาไปเลี้ยงทางไหนพ่อ
อืมรถทางผ่านเอา
อ๋อเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หนังหนาดีเนาะ
นางนาดีครับ
ครับ
ลูกสามหนึ่งครับ
อ่า
ลูกสามหนึ่ง
ขาดทุนดีตัวนี้
ขาดทุนครับ
หมื่นเก้าอันนี้คือขายกันเรียบร้อยนะครับนี่คือราคา
หมื่นเก้าขาดทุน
อ่าขายกันเรียบร้อยหมื่นเก้าเป็นแม่สาวครับ แดงโบดดีครับพี่น้องเบิ้งราคางัวหมื่นเก้า ราคาเบียดเบียดเนื้อเนาะ
ใช่ก่อนครับ
ราคาเบียดเนื้อเลยเนาะ
แม่นครับราคาขนาดง่วงงามเดี๋ยวนี้
เออ ง่วงงามราคาเนื้อเอา
ว่าแม่นเห็นที่พอเพิ่นอยากได้น้ำก็เลย
อีพอเอาแบ่งปันไปเลี้ยงเนาะ
เลยให้เพิ่นไปเลี้ยง
ครับ
เบิ่งหางมันครับเบิ่งหางมัน
โคตรหางใหญ่เนาะ
มันหางไง
นี่นี่พี่น้องหมื่นเก้าขายกันเรียบร้อยแล้วครับผม
วาง ปีสองปีมันหันสองหมื่นขึ้นสามหมื่นนี่ครับ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นขึ้นนี่ครับ
สามหมื่นเก้าพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวหา เลาะมาเรื่อยๆพี่น้อง ง่วงกับเขาพอสมควรนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเดินตลาดต้องระมัดระวังหน่อยพี่น้อง บางตัวหายหายนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ ได้มากตัวครับวันนี้
ได้มาสอง
ขายเบิดไป
เบิดแล้วค่ะ
เบิดแล้วโอ้หมานตัวนี้ไหมหมานหมานครับพี่น้องหมานเอาโตโตบิ๊บมาสเตอร์ขายไป
ขายแล้วค่ะ
แม่ลูกบิ๊บมาสเตอร์วะ
แม่นจ้ะ
ขายอยู่ใส่ขายอยู่สนามหรือว่าอยู่บ้าน
บ่ค่ะ ออกไปส่ง บ้านผือขอนแก่นค่ะ
เพิ่นเพิ่นโทรมาจากเพิ่นโทรมาไทยเต
แม่นค่ะ โทรมาจากของอ้าย
โทรมาจากคลิปเตอ๋อถือใจแห้งเลยเต
แม่น จ้ะ
บีบมาสเตอร์เนาะ
ไป ไปส่งเขานี่สามหมื่นหนึ่งพัน
ไปส่ง สามหมื่นหนึ่งพัน
ค่ะ
อ๋อไป
ได้ราคาตามคุยเลยค่ะ
ตามที่ต้องการเลยคนซื้อกับพอใจ
แม่นเพิ่นบ่ต่อ จ้ะ
ได้งาง่วงงามพร้อมได้บีบมาสเตอร์พร้อมนี่พี่น้อง
ค่ะ เพิ่นบ่ต่อเลย
อ๋อ
เพิ่นบ่ต่อ
เปิดมาต่อเลย
แม่นค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดเอามันมันครับ <laughs> เหลืองัวบ่พะนะพอว่า <laughs> อ่ะมีบรรยากาศการซื้อการขายครับราคางัวก็ ตอนนี้ คือโดยปกติพี่น้องช่วงเกี่ยวข้าวมันก็จะราคามันจะคอยขยับขึ้นนะครับพี่น้องเป็นของทุกปีครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคามันเริ่มขึ้นเริ่มตึงขึ้นเอาง่ายๆพี่น้องเริ่มตึงขึ้นสายเลี้ยงคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จแล้วเพิ่นก็สิหาร้อยเลี้ยงแล้วครับไปเลี้ยงครับ สวัสดีครับ โอ้นี่งัวสาวนะครับพี่น้อง งัวสาว เอาหาราคาเบาๆครับ
เอาก็บ่ยัน
โอ้ทางนี้คนหลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสแน่ครับ เออนี่กำลังจูงเสียกอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวตัวน้อยๆนี่จักบาทนี่ ขายไปพอตัวนี้ เต้จักบาทพอตัวน้อยๆนี่ อยากได้ห้าพันบาท
ได้ห้าพันบาท
มากับมากับไปนี่ละ
มากับหลาน
หลานน้อยหลานน้อยอ๋อ
นี่ล่ะผู้เจ้าของเพิ่นนะ
ตัวตัวนี้เต้
ตัวนี้เนี่ย
อยากได้ห้าพัน
อยากได้ห้าพัน
ห้าพันพี่น้องสาวน้อยครับโอ้ตัวดีนะครับพี่น้องตัวดี อ่ะห้าพันบาทนะครับตัวนี้
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้อง ต่อรองได้อีกโอ้ยถือครับพี่น้อง นี่นี่นี่เอา เอาอาจจะเอาไปฉีดวิฉีดยาบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิจักหน่อยพี่น้อง อย่างน้อยมันก็อ้วนเป็นตัวไม้ครับพี่น้องห้าพันบาทลดได้อีกนะครับพี่น้องแต่ว่านี่ราคาบ่ได้รวมส่งนะครับพี่น้องอ่ะนี่ห้าพันบาท พอได้มากตัวครับ ได้มาจากตัว
มาตัวเดียว
ได้มาตัวเดียว
มาตัวเดียวตัวนี้
<laughs> ขึ้นรถวีพีมาเลยเต
แม่
อ๋อฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามเก้า
สองสามเก้า
สามหกห้าหก
สามหกห้าหกพ่อซื้อมาได้ก่อน
คือพ่อไหม
พ่อไหมบรบือนี่เต
บ่บ่ว่าปีว่าปี
ว่าปีปทุมเนาะบ้านไหนพ่อบ้านไหนว่าปี
บ้าน หนองหว่า
อ๋อบ้านหนองว่าเนาะที่ถนนใหญ่นี่เนาะ
ติดถนนไง
ครับผมเอาเอา
หัวหนองโพ
ราคาของถือครับพี่น้องห้าพันบาทครับตัวนี้ห้าพันบาทนะครับ ลดได้นะครับพี่น้องลดได้เป็นเครื่องอมห้าพันบาทสาวน้อย โอ้ตัวหนึ่งสาวน้อยตัวนั้นเห็นตัวหนึ่งหนังหนาๆครับพี่น้อง <coughs> ไม่รู้ว่าของไผคือบางตัวกับเพิ่นก็ซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อ่ะอย่าไม่เลยมาพ่อแม่อ้วยครับพี่น้องแม่อ้วย
พอแต่แม่เดียว
แม่อ้วยของถือครับ
จ้าของถือคัก
<laughs> มื้อนี้ได้มักตัวแม่
ได้มาสามขายตัวหนึ่งแล้ว
ได้มาสามขายตัวหนึ่ง
จ้าเนี่ย
อ่ะอันนี้แม่นบ่พ่อแม่น
แมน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 
เป็นแม่ลูกบ่
ดอกเงินดอกทองแมน
ดอกเงินดอกทอง <laughs> ไปหมักงัว
มองที่เอาได้หกพันบ่ให้ต่อเลยบ่รับส่งมาเอาเลยเนี่ย
โอ้แต่ว่า เท่าไหร่ก่อนสองตัวนี่
จ้าสาวหกพัน
สองตัวนี้เศร้าหก
ค่ะ
ป๋าแต่ว่ามันเข่าตำราได้ไหมแม่หน้าด่างหางดอก <laughs> เขาตำราเป๊ะเลยพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นตัวดีดีครับ
บ่ให้ต่อเด้บ่ให้บ่รับทุกของ
แม่เพิ่นจะหา หน้าเพิ่นด่างจักหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง
ยังแน่
เอาเขาตำราเป๊ะเลยเอาพญางัวครับพี่น้อง พญางัวหน้าด่างหางดอก
สิได้กินกาแฟบ่มื้อเนี่ยเจ้า
ลูกลูกลูกกระดอกแต่ว่า
แม่
<laughs> พี่น้องลูกกระเต็มแม็กเลยครับพี่น้อง ผสมหลอดพร้อมนี่ครับเพราะว่าลูกมันโตดีครับหนาใหญ่
กินนม
ไผบ่ตีเรื่องหนาด่างหางดอกพี่น้องได้ตัวใหญ่เลยร้อยห้าสิบ
จ้ะแต่ว่า
พญางัวเลย
แต่ว่า
สองหมื่นหกหม่องเอาเลย
จ้ามองเอาบ่ส่งได้ให้มาเอา
บ่ได้ส่งพร้อม ถือตัวละหมื่นสามพี่น้องตัวบักใหญ่นะครับอันนี้รับประกันว่าตัวใหญ่แห้ง ครับนี่
มือนั้นโทรมาเบิดมือยังมาขายแล้วว่าซั่นดอก
มื้อนั้นโทรมาเบิดเบิดติแม่
แม่นค่ะ โทรมาเบิดมือมือมือสิ
มื้อนี้ก็สิโทรมาเบิดมื้ออีกคือเก่าล่ะพี่น้องมันร้อยห้าสิบครับเป็นแม่แล้วก็สีดี
จังว่า สดนะนี่นะ
แม่สดลูกลูกแรกบ่วะแม่
สดสดเลย ฮะ
ลูกแรกบ่ข้างลูกสอง
แม่นค่ะ
ลูกแรก
ลูกแรก
ลูกโตดีดีเด้อครับพี่น้องมึง
งัวหัวตะเปิด
ไผมัก
ออกมา
ของแปลกๆครับพี่น้องไผมักแบบเข้าตำราเลย ให้ลูกก็หางดอกแม่ก็หน้าด่างหางดอกครับพี่น้องเอาพญางัว
จ้า
อ่ะพญางัวสองหมื่นหกครับแม่อ้วยตัวได้ขายแล้วก็
แม่สาวขาย
เอาแม่สาวขายไปแล้ว
ค่ะเหลือแต่แม่
ฝากเบอร์ได้แม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
สองห้าสามเก้า
สองห้าสามเก้าอ่ะแม่อ้วยบ้าน
ค่ะติดต่อเลยจ้า
บ้านนี้ก็แม่บ้าน
บ้านงิ้วค่ะบ้านงิ้วจ้า
บ้านงิ้วอ่าอำเภอบรบือครับผมตำบลบัวมาศเนาะ
บรบือจังหวัด ตำบล หนองม่วง
ตำบลหนองม่วง
จ้าหนองม่วงหนองม่วง
<laughs> หนองม่วงพี่น้องสองหมื่นหกพันครับเป็นหม่องขายนะครับราคาขายเลย
จ้าบ่ให้ต่ออีกเนี่ย
เป็นราคาขายตะลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องมึงเนี่ย ป๊าดพี่น้องมันลูกกัน
เอาซะเอาไปไว้ซะ
ยังหนาเลยครับพี่น้องสองหมื่นหกพญาวัว
จ้า
งามงามพี่น้อง นี่พี่น้องเมืองหาง
เจ้าบ่าวตัวนี้
สองหมื่นหกครับ ตัวใหญ่แม่ก็หนาด้าง เขาตำราครับพี่น้อง <laughs> ตำราพญางัว อันนี้ชาวบ้านกำลังมาซื้อพี่น้องนี่ชาวบ้านกำลังมาซื้อ อ่ะ อ่ะ สวัสดีครับผม อันนี้ช่อง บ่าวรุดนะครับบ่าวรุด นี่ ตลาดนัดวัวออนไลน์โอ้เห็นผู้รอผู้รอตัวหนึ่งครับพี่น้องผู้รอตัวหนึ่ง อ่านี่กำลังเห็นผู้รอกำลังต่อรองราคากัน โอ้เอาเปรียบเทียบราคางัวผู้รอให้พี่น้องเบิ่ง ของไผเนาะครับตัวนี้ ของเสียร้อยบ่อ๋อเสียร้อยวัวงามพี่น้องเออเพิ่นสั่งเมาผม <laughs> เอาเมามาส่ง เอาคุมวัวมาส่งให้เพิ่นครับตัวนี้อ่านี่ครับหนุ่มรอเลย ลูกไผล่ะตัวนี้ลูกไผตัวนี้
ลูกเสียร้อย
ลูกเสียร้อย <laughs> ลูกไผก่อนลูกไผ
ลูกเสียร้อยไหมครับนี่
ทศพลบ่ วาย แซด ทศพลอ่าทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้ สองปีกว่า สูงร้อยเท่าไหร่ สูงร้อยห้าสิบบวกอ้าวพี่น้องไข่ดำดี มันมันเริ่มทับไป มีผลงานเราสองตัวเนาะ ขึ้นขึ้นผสมแล้วสองตัวแล้วพี่น้องอ่า สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกบวกครับลูกทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก เปิดราคาไว้เท่าไหร่ สี่หมื่นบาทเออรอดได้อยู่แล้วล่ะพี่น้องเปิดสี่หมื่นพี่น้องราคาหลักสามล่ะครับพี่น้องต่อเอา กับราคาพอพันครับ ใบหลอดพี่เนาะ อ่าทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับไซส์ใหญ่สองปีกว่าอืมโอ้สีดีสีดี พอพันนะครับพี่น้องเอาไปเป็นพอพันพอคุ้มฟุ้งได้ อ่ะนี่เป็นงัวงามครับพี่น้อง เลี้ยงงัวสมัยใหม่ต้องมีพอพันพอคุ้มฝูงนะพี่น้องไปล่อต้องผสมหลอดเดี๋ยวนี้มัน ค่าผสมมันแพงพี่น้องว่าไงพอผสมมันแพงแล้วก็งัวค่างัวมันก็บ่แพง ครับออกลูกมามันก็บ่ได้บางคนก็ขายบ่ได้ฮอดค่าน้ำเชื้อก็มี ครับ เอาฝอกำลังมาเบิ่งครับพี่น้องเอาฝากเบอร์นะครับผม ศูนย์หกห้า ห้าเก้าสอง สองศูนย์ห้าเก้าของของห้อยไหน ห้อยโก้เนาะโก้บรบือครับพี่น้องง่วงงามควายงาม โอ้พี่น้องเห็นพี่น้องเวียดนามกำลังมาต่อแล้ว
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพ่อแหล่สวัสดีครับผม
อ้า อ้าววันนี้แล้วเนี่ยลงน้ำ
อันนี้พี่น้องเวียดนามกำลังต่อเตะ
ครับ
เจ้าบาทห้องเจ้าบาท
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้า
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดเป็นสายเนื้อเนาะ
ครับสายเนี่ยบาบ้านเรียบร้อย
โอ้นี่นี่พี่น้องเวียดนามให้เท่าไหร่กำลังนี่มาเบิ่งบรรยากาศ
เออเออ ตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
หมื่นสองพันห้าร้อย
แม่คง หมื่นสองมาถือกันแท้
อันนี้เนี่ยลูกอ้อกเยอะเนี่ยนี่นมไข่กาไข่จางนี่เนี่ย
โอ โอ้นมนมไข่อยู่
หมื่นสองพันห้าร้อยดีกว่าซื้อว่าน้อย
หมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ
อ่าดี
ผู้ใดเอาท่านนะท่าน
ดีก็ซื้องัวหน่อย
ครับ
โอ้
บาทนี้
ยบันปันพูดก็สิได้บักหลายเนาะ
นั่นน่ะเขาลดแลกมา
ไอ้ยังน่ะ
ก็ลดแลกละ
รถก็ขาย
ครับ เปิดไว้สองแสน
รถ สองแสน
อ่า
รุ่นไหนเขาเอิ้นรุ่น
แต่ว่าก็แสนเจ็ดมันเป็นโฟวินไทยไทยบาทเนี่ย
ไฮลัก โอ้เอาไฮลักโฟวิวของพ่อแหล่ครับพี่น้อง
เออเออเออเนี่ยเนี่ย
ขายก็ขายนะครับพี่น้องเอา
เออว่าเขาเพิ่นเพิ่นเอามาแลกหัว
เอา เออเพิ่นเอามาแลกงัว
ครับ
โอ
เดี๋ยวนี้โอ้นมาเป็นชื่อแหล่แล้ว
อ๋อของพ่อแหล่เนาะ
ครับผู้ใดซื้อสามารถโอนได้เนี่ยเนี่ย
เอาใครสนใจ ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
เปิดไว้สองแสนตัวเนี่ย
เปิดไปสองแสนโอ้รถ
ครับเนี่ยโฟวิน
รถโฟวิวพี่น้องเอา
เปิดขึ้นหอมไม่ห้วยอยู่เนี่ย
หอมไม่ห่วยเลย
รถเศรษฐีเพิ่นเนี่ย
รถเศรษฐีเก่าครับพี่น้องป๊าดคันงามเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ว่าล่ะ ว่าล่ะ เออ
รู้เลยข้างใน
เออ
ห้องเท่าไหร่ก็ห้องสองแสน
เปิดไว้สองแสน
ป๊าดพี่น้อง
กันชนหน้ากันชนหลังครบเบิด
เอา เอาโฆษณาสัมพันธ์พี่น้องสำหรับผู้ใดอยากได้รถของเอ่อพ่อแหล่ครับ
เออเออ
ราคานี่เป็นราคาห้องนะครับพี่น้อง
แต่อย่างเขาพวกเปลี่ยนไว้บ่ในชีมเปลี่ยนไว้หาหมื่น
นี่ อ่าพี่น้องคัดบางไง สองแสนครับพี่น้อง
เออ
อ่าซอยกันขายครับพี่น้อง
เออ
เอาฝากเบอร์เบอร์นั่นบ่
ครับเบอร์นี่แหละ
เบอร์นั่นเลยเนาะ
ครับศูนย์แปดหนึ่งนี่แหละ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์สองแปดเก้าสามเก้าเนาะ
ครับครับห้อยเนี่ย
พ่อแหล่บรบือครับพี่น้อง
ครับ
สองแสนบาทรถโฟวิว
ครับ
อ่ะ อ่ะขายผักขายหญ้าก็มีนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นตลาดชุมชนเล็กๆครับพี่น้องพี่น้องก็ แก้หญ้าแก้หยังมาเอ้ยแก้ผักมาขายครับพี่น้องเป็นตลาดชุมชน ราคาเบาๆราคาเกษตรกร เดี๋ยวเลาะมาเบิ่งคมนี่ก็น่าสนใจพี่น้องสองคมห้าหมื่นบาท เดี๋ยวยางมาเลาะเรื่อยๆครับพี่น้อง <laughs> ขายไป
ขายแล้วครับขายแล้วครับ
เอาขายเรียบร้อยแล้วโอ้คมสองคมห้าหมื่นขายเรียบร้อยปะนะ
แมนครับบ่ได้ แมน
มันก็พอซื้อเนาะ
แมนที่ตัว
สี่ตัวห้าหมื่นตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
หาได้พอครับ
โอ้ตะกี้คมละเจ็ดแปดหมื่น
แมนแมน
เออยังหน่อย อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้ครับพี่ เป็นกำลังใจทุกคนพี่น้องช่วงนี้ราคางัวก็ เริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องเริ่มดีขึ้นมันจะเป็นช่วงของทุกปีอยู่แล้วครับช่วงเกี่ยวข้าวหลังเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับเป็นช่วงที่ราคางัวมันเริ่มขยับขึ้นนะครับ ครับอ่ะทางนี้ก็ซื้อขายกันเรียบร้อยครับทางงัวหน่อยครับงัวหน่อยก็ผู้ซื้อหลาย ตลาดพวกนั้นก็ราคาก็สิขยับขึ้นครับเป็นกลไกการตลาดทั่วไปนะครับห้าพันบาทก็มีพี่น้อง ลดได้อีกพร้อมครับพี่น้องนี่ชาวบ้านก็เขามาซื้อบางคนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่แหละครับผมสัมภาษณ์ก็บางคนก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็มาหาซื้องัวไปปล่อยใส่หญ้าใส่ฟางครับผม เป็นกำลังใจทุกคนครับเอาสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทางว่าผู้หากินมาแล้วก็ฝากขุมมั่วนะครับพี่น้องส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องทั่วไทยนะครับ เอส สามร้อยเก้าสิบ เอ็ม อ่า สี่ร้อยห้าสิบ แอล ห้าร้อยห้าสิบ นะครับเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับผม เบอร์โทรกับ ศูนย์ แปด เจ็ด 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 สี่ สาม ห้า หก เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ